ละครับ ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาเจ็บครับส่งผลทีมชาติหรือเปล่าครับต้องบอกแต่ว่าที่สำคัญเบนจามินเจมส์เดวิสก็เจ็บเช่นเดียวกันครับโอ้โหงานเข้าละครับงานนี้อะแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวมาดูเกมบุรีรัมย์กันก่อนครับและเกมนี้เล่นเกมเยือนก่อนที่จะไปเจอ เอฟ ซี โซในฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League นั่นเองนะครับแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวดูเกมนี้ก่อนนะครับว่าการ rotation ตัวแต่ว่าก็ใส่ตัวหลักลงมาอยู่นะครับแล้วเจอกับอยุธยาในเกมเยือนจะเป็นแบบไหนอย่างไรแต่ตอนเนี้ยมาเช็คจุดโทษละครับต้องบอกว่าวรบุตรเนี่ยมีจังหวะไปดึงนะครับแล้วผู้ตัดสินเนี่ยมาเช็ค วี เอ อาร์ ของทางด้าน มูลิชนะครับว่าล้มไปด้วยสาเหตุอะไรแต่เอาจริงแล้วเกมเนี่ยบุรีรัมย์เนี่ยนะครับคือครองเกมตั้งเกมจ่ายออกซ้ายจ่ายออกขวาตลอดทั้งเกมอยู่แล้วนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าพอมาดู วี เอ อาร์ ชัดๆจริงๆเนี่ยมันก็คงปฏิเสธไม่ได้อะครับว่าจังหวะนี้เนี่ยโอ้โห ดึงขนาดนี้ก็เหนื่อยเหนื่อยแน่นอนครับผู้ตัดสินน่าจะไม่มีทางเลือกครับไปกอดอย่างเงี้ยครับวรวุฒิครับมูลิชก็ล้มลงไปครับ ไม่น่าเหลือคือดูกี่ทีดูกี่มุมเนี่ยก็ต้องบอกว่านั่นแหละครับตามภาพที่ออกมาเลยแล้วก็เป็นโรเบิร์ตซูดครับที่รับหน้าที่เป็นผู้ยิงจุดโทษครับกำลังจะครึ่งชั่วโมงแล้วบุรีรัมย์นี่ยิงตรงกรอบไม่เยอะนะครับแต่พอตรงกรอบแล้วก็เข้าเลยครับ โอ้ไม่เหลือครับตรงนี้ครับกอดคอเฮลั่นๆกันไปนะครับ หนึ่งศูนย์ ครับ ออสมาลอสเนี่ยเฮครับขณะเดียวกันครับตรงนี้โรเบิร์ตซูดจ่ายมาอีกทีหนึ่งแล้วยัดเข้ามาธีรทรแล้วอีกทีหนึ่งแล้ว สองศูนย์ เลยครับโอ้โหน่าจะเป็นปีเตอร์ซูดนะเออนะครับปีเตอร์ซูดโอ้โหเมื่อกี้ต้องบอกเลยครับว่าธีรทรยัดมาสองทีนี่มูลิชครับสบายสบายครับผ่านทองมาให้นะครับกองหน้าร่างโย่งครับแต่ยิงยากอยู่เหมือนกันนะใจจ่ายยัดยัดมาแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับแฟนๆของบุรีรัมย์เนี่ยทีมเยือนนี่ก็เฮกันลั่นๆแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีโปรแกรมเอเชียด้วยนะครับเนี่ยครับจังหวะที่ปีเตอร์ซูดเห็นแล้วให้ไม่ล้ำครับแล้วจังหวะที่ธีรทรหักข้อมาตรงนี้ยังไม่ได้แต่ว่าเอาอีกทีก็เรียบร้อยแล้วครับแปรยัดยัดเข้าไปแบบมันอาจจะติดตัวนิดนึงแต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่มีปัญหาสำหรับมูริชครับโอ้โหสุดยอดครับสองประตูต่อศูนย์เรียบร้อยครับถึงตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วครับถ้าบุรีรัมย์มาแล้วสามารถปิดเกมได้ขนาดนี้เนี่ยในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยก็เหนื่อยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า สองศูนย์ ไม่ว่าอย่าโดนเพิ่มเร็วเป็นสามเป็นสี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้เกมลำบากในช่วงครึ่งเวลาแรกเอาครับตรงนี้ครับขึ้นมาทางด้านขวาไหลมาอีกทีนึงครับทำชิ่งธีรทรไขว้โคตรสวยเลยแล้วไหลมาเอ้าโล่งๆครับโอ้โห โล่งจัดครับตรงนี้ครับโอ้ยไม่รู้จะพูดอะไรเลยครับโล่งมากครับ สามศูนย์ ครับ ครึ่งแรกสามนี่ครึ่งหลังเหนื่อยครับแบบนี้ครับก็ต้องบอกนะครับว่าเนี่ยแหละครับคือรูปแบบของบุรีรัมย์ถ้าทานความแข็งแกร่งไม่ได้ยืนระยะไม่ได้เนี่ยโดนอย่างเดียวครับโดนเท่านั้นเลยครับโอ้โหแล้วจ่อขนาดนี้ก็ แหมเป็นเกมที่ค่อนข้างยากสำหรับอยุธยาจริงๆนะครับตรงนี้ภาพมันชัดแล้วแฟนๆเจ้าบ้านเนี่ย ไม่รู้จะโวยอะไรครับโอ้โห คือไม่รู้ไม่รู้จะโวยอะไรจริงๆนะจากเปิดมาเงี้ยมันโล่งจัดง่ายจัดนะครับ อ่ะสามประตูต่อศูนย์แล้ว สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแต่ว่าเกมมันยังไม่จบนะโรเบิร์ตซูนนี่เล่นดีมากนะครับโอ้โหโรเบิร์ตซูนนี่ทะลวงทลายนะครับแนวรับของทางฝั่งเจ้าบ้านราบคาบไปเลยนะ โอ้เสร็จครับแบบนี้ฮะสามประตูต่อศูนย์ อ่ะไปต่อนะครับก็มีจังหวะในช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ยครับที่ทางด้านของอยุธยาเนี่ยมายิงตีตื้นนะครับเป็น สามหนึ่ง นะเป็นอิสมาอิลครับอิสมาอิลนี่ยิงได้ตลอดเลยเนาะแล้วเล่นดีมากนะครับก็เป็นเดอะแบกของทางอยุธยานะครับสามารถทำประตูได้ในจังหวะนี้ยอมรับเลยครับว่า ความผิดพลาดของบุรีรัมย์ก็มีให้เห็นนะน่าจะเป็นพรรษาครับจากจังหวะที่เขาเปิดมาตรงนี้ไปปล่อยปล่อยทำไมปล่อยเฉยก็โดนเลยครับ สามหนึ่ง ครับโอ้โหแบบนี้ฮะโล่งขนาดนี้ อืมโดนตีตื้นมานะครับ สามหนึ่ง แต่ว่าก็ยังห่างอยู่นะครับแต่สิ่งที่กังวลเนี่ย มันไม่ใช่ เรื่องของประตูที่ตามมานะฮะมันเป็นเรื่องของศุภณัฏฐ์ เหมือนตามากกว่าที่เหมือนจะมีอาการบาดเจ็บนะครับคือเจ้าตัวเนี่ยมีโอกาสลงมาปุ๊บแป๊บเดียวผมไม่รู้ว่ากี่นาทีอะฮะคือต้องบอกว่าเร็วจัดนะครับคือลงมาเนี่ยช่วงประมาณนาทีที่หกสิบอะครับแต่นาทีที่หกสิบสาม หกสิบสี่ ศุภณัฏฐ์เหมือนตาเจ็บแล้วครับโอ้โหอันนี้งานเข้าของแท้นะทั้งบุรีรัมย์แล้วก็ทีมชาติไทยด้วยครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับก็ต้องบอกว่าอิชิอิก็ช็อกเหมือนกันนะครับเพราะว่าอีกคนหนึ่งที่เจ็บไปอ่ะ คือเบนจามินเจมส์เดวิสครับแล้วเนี่ยส่งผลต่อโอ้โหไม่อยากจะพูดเลย ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่จะเจอไต้หวันทั้งสองเกมแน่นอนเพราะเจ้าตัวถูกเปลี่ยนตัวออกเลยนะครับเหมือนจะเล่นไม่ไหวเลย อันเนี้ยหนักอกหนักใจเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาตามกันต่อแล้วกันนะไอ้เรื่อง ทีมชาติเจ็บเนี่ยอย่างเซ็งเลยครับแบบนี้ และสำหรับข่าวร้อนข่าวดราม่านะครับมาอัปเดตกันต่อนะครับต้องบอกเลยครับว่าหลังจากที่มาเลเซียเนี่ยโดนประเด็นดราม่าแล้วก็เป็น Impact ต่อทีมฟุตบอลทีมชาติมาเลเซียอย่างยิ่งนะครับโอ้โหเรื่องนี้ดูมันจะไม่ได้จบง่ายๆแล้วถ้าหากว่ามันจบไม่สวยเนี่ยมันพินาศนะครับทางด้านของสมาคมฟุตบอลมาเลทีมชาติมาเลเนี่ยมันอาจจะต้องถึงขั้นถูกริบผลการแข่งขัน ถูกแบนและไม่สามารถส่งแข่งขันในรายการระดับฟีฟ่าสำหรับนักเตะที่อยู่ในข่ายนะครับแล้วก็แน่นอนว่ามันอาจจะส่งผลมากมายกว่านั้นนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสื่อเวียดนามนะครับโอ้โหซัดแหลกอะเพราะว่าเวียดนามเจอกับทางด้านของทีมชาติมาเลเซียนะครับแล้วก็โดนจัดเต็มเลยครับโดนไปสี่ลูกอะครับโอ้โหแล้วแบบนี้เนี่ยไม่รู้ว่าถ้าหากว่ามีการตัดสินออกมานะผลการแข่งขันนัดนั้นจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับรวมไปถึงนักเตะที่อยู่ในข่ายที่ว่าได้สัญชาติมาเลอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆแล้วฟีฟ่าสืบออกมาแล้วไม่ใช่ผลการแข่งขันเนี่ยต้องบอกว่าในเกมที่เจอกับทางด้านของ Bangkok United ใน เอ ซี แอล ทู เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเบื้องต้นนะแนวโน้มนะครับ สี่ศูนย์ เนี่ยมันอาจจะถูกยกเลิกแล้วถูกปรับให้กลายนะครับเป็นแพ้ Bangkok United สามศูนย์ อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องรอพิสูจน์นะไม่นานเกินรอแน่นอนแล้วโอ้โหตอนนี้นี่มันเป็นเรื่องยุ่งเหยิงมากๆอ่ะเพราะว่าในระบบเนี่ยมันเจ็ดตัวไงนะครับแล้วถ้าโดนแบบนี้เนี่ยแบนทั้งระบบนะมาเลเซียไม่รู้ว่าไปทำอีท่าไหนนะครับต้องบอกแล้วมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องพวกนี้มันสืบกันไม่ยากนะครับแล้วก็เกมเวียดนามเนี่ยในระดับชาติเนี่ยนะครับก็ถูกปรับแพ้ สามศูนย์ แน่ๆถ้าหากว่าผิดจริงนะครับอ่ะแต่ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันคงไม่ได้เงียบไปง่ายๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของบทลงโทษอะไรต่างๆหลายคนก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็รวมไปถึงห้ามยุ่งเกี่ยวกับวงการฟุตบอลเป็นเวลา สิบสอง เดือนโทษฐานในการแปลงเอกสารนะครับแล้วก็มีเวลาเพียงแค่สิบวันเท่านั้นเองนะครับในการยื่นอุทธรณ์นี่ทั้งทีมชาติทั้งยะโฮนี่พังยับเลยนะตอนนี้นักเตะเนี่ยของทางมาเลเซียแล้วก็ทีมยะโฮเนี่ยก็เริ่มที่จะออกมาเปิดเผยข้อมูลแล้วว่าแบบเฮ้ยนะครับครอบครัวเขาเนี่ยมีบรรพบุรุษมาจากมาเลเซียจริงๆนะเว้ยเออนะครับแต่ว่านั่นแหละเดี๋ยวก็มีหลักฐานถ้าหลักฐานครบก็ผ่านนะครับขณะที่เจ้าชายยะโฮเนี่ยเขาก็ตั้งข้อสงสัยนะครับตุนกุลอิสมาอิลมกุฎราชกุมารแห่งรัฐยะโฮเป็นหัวเรือใหญ่ในโปรเจกต์นี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าโพสต์ชี้แจงนะครับว่าแปลกใจว่าทำไมฟีฟ่าเนี่ยนะครับถึงทำแบบนี้สมาคมมาเลเซียดำเนินการตามขั้นตอนอยู่แล้วนะครับทั้งฟีฟ่าและรัฐบาลมาเลทำอย่างถูกต้องซึ่งอนุมัติมาแล้วไม่ใช่เหรอแล้วทำไมอยู่ๆมาเปลี่ยนใจเล่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมถึงตัดสินใจแบบนี้มีหน่วยงานภายนอกเข้ามาปั่นหรือว่าเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าโอ้โหเพราะว่าฟีฟ่าตัดสินเช่นนี้เนี่ยไม่ใช่นะครับอีกคำถามหนึ่งก็คือการลงโทษเกิดขึ้นโดยไม่ได้ระบุเหตุประกอบนะครับการตัดสินใจยิ่งไปกว่านั้นฟีฟ่าก็รีบร้อนเผยแพร่คำตัดสินต่อสาธารณชนแม้ว่ากระบวนการอุทธรณ์จะยังไม่เสร็จสิ้นก็ตามเอ้ยนี่มันเป็นเพราะว่าใครอยู่ในนิวยอร์กหรือเปล่าเออผมหวังว่าสมาคมฟุตบอลมาเลจะยื่นอุทธรณ์เร็วที่สุดและไม่หวั่นไหวเราต้องการส่งสารถึงผู้ที่กังวลเกี่ยวกับความก้าวหน้าของทีมชาติมาเล ฝ่ายตรงข้ามก็คือฝ่ายตรงข้ามนะครับเจ้าชายทิ้งท้ายโอ้โหจะมีใครอะครับภาพที่บอกว่าอยู่นิวยอร์กเนี่ยนั่นก็เป็นภาพที่ทางด้านของเอริกโทเฮียได้โพสต์นะครับโพสต์ไว้เอริกโทเฮียก็นายกสมาคมฟุตบอลอินโดนะครับโพสต์ภาพปราโบโวซูเบียนโตนะครับประธานาธิบดีอินโดเจอกับจิอานี่อินฟาติโนนะครับ big boss ฟีฟ่าที่นิวยอร์กพอดีโอ้โหพอโพสต์แบบนี้ขึ้นมาแล้วครับก็ต้องบอกว่างานฉ่ำแล้วครับเดี๋ยวต้องดูต้องรอระยะเวลานะครับว่าเรื่องนี้จะสรุปยังไงแต่ที่แน่ๆแหละถ้ามันเป็นแบบนี้มันถูกปรับแพ้ถ้าหากว่าแพ้เพราะฉะนั้นแล้วเกมครั้งนี้ถ้าหากว่าทางด้านมาเลแพ้ขึ้นมาแล้วก็เสียหายหนักใหญ่หลวงเลยทีเดียวนะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามก็ได้ครับโดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮมสามชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ